สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกู้หุ่นพังๆภายใน 15 วันนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ เป็นประสบการณ์ของตัวเองนั่นเองนะครับที่ Fit and Firm นะครับ 15 วันนะครับ มีเป้าหมายของตัวเองว่า 15 วันต้องมีหุ่นที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็หลายคนก็ถามมาว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้วิชาการมากจะได้เข้าใจกันง่ายๆ แล้วก็ไปทำได้จริงๆนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วนะครับ อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็มีคนที่เชี่ยวชาญนะครับ หรือมีเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญ หรือมีคลิปใน YouTube ต่างๆ ในการสอนออกกำลังกายหรือการ บอกวิธีการกินอาหารนะครับ มากมายนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะนายขอพูดคุยง่ายๆ แบบบ้านๆนะครับ ให้คุณเข้าใจกันนั่นเองนะครับ ข้อแรก วิเคราะห์รูปร่างของตัวเอง คือเรามีปัญหาส่วนไหนนะครับ ให้เน้นส่วนนั้นเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนตัวไนท์เนี่ยมีปัญหาแน่นอนว่ามีไขมันหน้าท้องจากการที่เรากินเยอะและไม่ได้ออกกำลังกายมา 3-4 สัปดาห์นะครับทำให้ กล้ามเนื้อที่เราเคยเล่นมาเนี่ยมันไม่ชัดก็คือไขมันมันมากขึ้นเองนะครับทำให้กล้ามเนื้อที่เราเคยมีนะไม่ชัดนะครับ และส่วนตัวไนท์เนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีขาอยู่แล้วนะครับ มีขามีสะโพก แต่ช่วงบนเนี่ยมันอาจจะยังดูเล็กนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นายต้องเน้นก็คือ ออกกำลังกายเวทในช่วงบนให้มันดูบึกขึ้นมานะครับ แล้วก็ burn ไขมันหน้าท้องหรือ lean ไขมันให้กระชับ มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์รูปร่างของตัวเองก่อนว่าคุณมีปัญหาในส่วนไหน และมุ่งเน้นในการออกกำลังกาย หรือการเลือกทานอาหารให้ถูกต้องนั่นเองครับ ส่วนข้อ2นะครับ ออกกำลังกายอย่างมีวินัย เนื่องจากเป็นคอร์สเร่งด่วนนะครับ 15 วันนะครับ ผมจะบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยควรออกกำลังกาย 6 วันต่อสัปดาห์ ก็แปลว่าสัปดาห์หนึ่งคุณได้พัก 1 วันนั่นเองนะครับ ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยคุณควรจะเน้น cardio นะครับ เพื่อจะรีดน้ำในส่วนเกินให้มันออกไป แล้วก็รีดไขมันออกไปนะครับ และควรจะ weight บ้างพอสมควรก็คือ weight ให้พอที่จะกระชับกล้ามเนื้ออย่างยกดัมเบลหรือว่าจะ บาร์ห้อยโหนอะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณถามว่ายกประมาณไหนกำลังดี ก็สมมุติถ้าคุณยกดัมเบล 10 ครั้ง และกำลังแบบตึงๆแล้วแปลว่าน้ำหนักนั้นกำลังดี หรือว่าคุณยกนะครับ คุณยก บาร์เนี่ย น้ำหนัก ของตัวปอนด์ที่คุณใช้เนี่ย ประมาณคุณยก 10 ครั้งรู้สึกตึงๆ ก็แปลว่าขนาดนั้นกำลังดีนะครับ ก็คือ weight บ้างให้แขน หน้าอก หรือแม้แต่ซิทอัพนะครับซิทอัพ ให้หน้าท้องกระชับเนี่ยพอประมาณและก็เน้น cardio ในสัปดาห์แรกก่อน ส่วนตัวนะครับน้ำหนักช่วงแรก 70 กิโลลดลงไป 8 วันนะครับ ลดลงไป 4 กิโลเหลือประมาณ 65-66 เท่านั้น ซึ่งพอสัปดาห์แรกเนี่ยน้ำหนักก็เริ่มนิ่งแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อแล้วนะครับ คุณจะรู้สึกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยคุณแบบเบาสบายตัวมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย พอสัปดาห์ที่2เนี่ยคุณก็เน้น weight มากขึ้นก็คือว่าการ weight นะครับควรจะ เพิ่มน้ำหนักแรงต้านให้กับกล้ามเนื้อ ก็แปลว่าถ้าประมาณ10ครั้งคุณรู้สึกแค่ตึงๆแบบยังพอไปไหว คุณต้องเพิ่มน้ำหนักอีก step หนึ่งละให้รู้สึกมันมีแรงต้านยิ่งแล้วก็เพิ่ม step ไปเรื่อยๆต้านแบบนี้นะครับก็กล้ามเนื้อก็จะได้สร้างความแข็งแรงนะครับแล้วก็สร้าง ขนาดกล้ามเนื้อให้สวยงามนั่นเองนะครับนี่คือสำคัญมากและส่วน cardio เนี่ยอย่างเช่นการวิ่งนะครับแนะนำว่าควรช่วงสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับควรเดิน5นาที และวิ่งเร็วๆนะครับ อีก5นาที พอคุณรู้สึกเริ่มชินไปวัน2วันเริ่มชินก็เปลี่ยนเป็นเดิน4นาที วิ่ง6นาทีนะครับ แล้วถ้าคุณเริ่มแบบชินละเริ่มสบายละก็เปลี่ยนเป็นเดิน3นาทีแล้ววิ่ง7นาทีนะครับก็ใช้เวลาในการวิ่งประมาณ 30-40 นาทีนะครับแนะนำก่อนว่าช่วงแรกให้เวทก่อนให้ร่างกายเผาผลาญ คาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วเวลาไปวิ่งเนี่ยมันจะได้ไป burn ถึงขั้นไขมันได้ไวขึ้นและการวิ่งอย่างไรนะครับให้ถึงระดับไขมันที่ร่างกายเอามาใช้ก็คือว่าง่ายๆเลยว่าคุณรู้สึกเหงื่อแตกแล้วหัวใจเต้นแรงแล้วแหก คุณเริ่มรู้สึกวิ่งวิ่งแล้วแบบ <laughs> เริ่มแหกไอ้ตรงแหกนี่แหละครับมันจะเป็นส่วนที่แบบร่างกายเริ่มต้องดึงพลังงานมาใช้เยอะขึ้นละนะครับตรงนั้นแหละมันเป็นสัญญาณบอกนะครับแล้วก็อยากให้คุณ มีวินัยนะครับแค่15วันเท่านั้นเอง15วันกัดฟันนิดนึงนะครับ6วันต่อสัปดาห์แล้วก็อีก1วันเนี่ยพักก็คือพักให้กล้ามเนื้อ ได้สร้างนะครับเดี๋ยววันหลังนายจะมาคุยรายละเอียดเรื่องการเวทกว่านี้หรือว่าบางคนเนี่ยมีหลายคนที่เชี่ยวชาญนะครับใน YouTube ก็ลองไปดูนะครับเขาก็แนะนำได้อย่างดีนะครับอันนี้เราก็แนะนำแบบประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ข้อ3กินอย่างมีวินัย ท่องไว้นะครับแค่15วันเท่านั้น15วันเท่านั้นนะครับที่คุณต้องงดของหวาน ลดแป้งลดไขมันที่ไม่ดีออกไปนะครับ15วันเท่านั้นเองคุณอาจจะต้องทนแบบนึกถึงของที่อยากกินไปก่อนนะครับแค่15วันเท่านั้นผ่านไปแล้วมันก็จะโอเคขึ้นนะครับอย่างส่วนตัวเนี่ยจำกัดการกินอยู่ที่1วันนะครับ 1,200 แคลอรี่เท่านั้น ดูมันน้อยเนาะแต่ว่าต้องบอกว่ามันแค่15วันคือมันเป็นคอร์สที่เราต้อง รีดไขมันแล้วก็เร่งให้ร่างกายเรากลับมา เหมือนเดิมให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการกินนะครับก็คือว่า กินอย่างไร ตื่นเช้ามานะครับนายจะกินนมถั่วเหลืองหรือนมวัวปกตินะครับ กับกล้วยหรือผลไม้หรือโยเกิร์ตนะครับที่ช่วงเช้าพอกินเสร็จปุ๊บนะก็จะออกกำลังกาย จะเป็นช่วงกลางวันพอดีช่วงกลางวันเนี่ยเราก็หลังจากคุณไปทำงานนู่นนี่นั่นปุ๊บคุณก็ กินอาหารก็คือกินอาหารจานหลักเน้นนะครับเน้นของที่ไม่เน้นของต้มนะครับของนึ่ง หลีกเลี่ยงของทอดของผัดได้ของผัดก็ยังก้อมแก้มแต่ว่าควรใช้น้ำมันน้อยหน่อยนะครับและควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์สร้างโปรตีนอย่างเช่นไก่ ปลาผักผลไม้ธัญพืชข้าวกล้องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วช่วงระหว่างวันเนี่ยระหว่างวันคือทุกๆ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยอย่าปล่อยให้ร่างกายหิวนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่คุณกินเนี่ยร่างกายจะเพิ่มการเผาผลาญนะครับคุณก็จะต้องควรมีโยเกิร์ตระหว่างวันหรือถั่ว มะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ถั่วลิสงถั่วบะอ้าต่างๆนะครับประมาณ ครั้งละประมาณถุงหนึ่งก็ประมาณ30กรัมประมาณเนี้ยกำมือหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับก็กินระหว่างวัน ก็จะทำให้คุณเร่งการเผาผลาญแล้วก็เพิ่มโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายด้วยนะครับแล้วส่วนตอนเย็นเนี่ยก็กินอาหารเบาๆนะครับกุ้งปลา ผักผลไม้ประมาณนี้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ย ย้ำนะครับ ควรดื่มน้ำมากๆเพราะร่างกายต้องการน้ำเพื่อไปหล่อเลี้ยงสารวิตามินต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็ห้ามอดอาหารเพราะการอดอาหารเนี่ยจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ร่างกายเก็บกักไขมันมากขึ้นเพราะว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเข้ามาในร่างกายฉันฉันต้องเก็บมันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ควรจะอดอาหารนะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือถ้าคุณก็คือ อยากกินของหวานคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณออกกำลังกายแล้วมันจะแบบโหยโหยของหวานนะครับก็สามารถจะกินอย่างเช่น แอปเปิลแดงที่มีความหวานนะครับหรือว่าองุ่นแดงก็ได้เพราะว่าความหวานของผลไม้เนี่ยมันยังมีกากใยอาหารนะครับก็จะช่วยให้คุณรู้สึกบรรเทาอาการอยากของหวานไปได้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ถ้าหิวมากๆถ้าหิวมากๆก็ถั่วเนี่ยคือมีให้พลังงานโปรตีนเยอะแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันที่ดีกับร่างกายนะครับแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานนะครับถั่วจะช่วยชีวิตคุณได้นะครับ ข้อ 4 พักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงกลางคืนนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนในการเผาผลาญไขมันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนก่อนเที่ยงคืนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ควรนอนราวๆ 7-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองจากเราออกกำลังกายไปนะครับแล้วก็ให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อีกด้วยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ข้อ 5 ทำจิตใจให้แจ่มใสอย่าเครียด คือความเครียดเนี่ยจะเป็นตัวที่เร่งฮอร์โมนในร่างกายนะครับทำให้เซลล์เนี่ยเก็บกักไขมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะมีจิตใจที่ แจ่มใสเบิกบานหาอะไรที่มีความสุขกับชีวิตนะครับและถ้าถึงช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร ต้องออกกำลังกายหรืออะไรเนี่ยถ้าคุณเครียดเนี่ยคุณจะมีกระจิตกระใจออกคุณจะคิดถึงงานคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณควรปล่อยวางแล้วก็ทำจิตใจให้ เบิกบานนะครับก็คือ คิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับ15วันเอง15วันนะครับก็ให้มันผ่านไปทุกอย่างด้วยดีนะครับอย่าเครียดนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับข้อ6ทายาคลายกล้ามเนื้อ ช่วง15วันนะครับคุณต้องออกกำลังกายเกือบทุกวันแน่นอนว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยจะมีความอ่อนล้าไม่ว่าจะเป็นขาเป็นแขนเป็นหน้าอกนะครับ หรือไม่ว่าหน้าท้องก็ตามที่คุณซิทอัพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีตัวช่วยก็คือยาทาคลายกล้ามเนื้อนะครับทา ทั้งก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายนะครับเวลาทาก่อนเนี่ยก็นวดไปไหล่ปวด ขาสะโพกนวดไปมันจะช่วยเร่งการเผาผลาญนะครับคลายกล้ามเนื้อ ช่วยในการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะครับให้ออกกำลังกายได้ทนขึ้นและพอเล่นเสร็จอาบน้ำก็ทาซ้ำอีกนะครับให้ร่างกาย ให้เขาเรียกว่าให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับบรรเทาอาการเจ็บปวดเมื่อยล้าและผมเชื่อว่านะครับถ้าคุณทำแบบนี้นะครับคุณจะสามารถ ออกกำลังกายได้เกือบทุกวันนะครับนี่ทำมาแล้วคือถ้าไม่มีตัวช่วยเนี่ยเราจะแบบโหปวดเมื่อยล้ามากคือเราต้องมีตัวช่วยอ่ะเพราะว่ามัน15วันเองเราเป็นคอร์สที่ค่อนข้างจะเร่งมากถ้าเราไม่มีตัวช่วยเนี่ยมันจะแย่แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยาทาคลายกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นสูตรร้อนสูตรเย็นเอาที่คุณชอบนะครับใช้ไป นวดไปนะครับรับรองว่าคุณจะออกกำลังกายได้ทนแล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายแน่นอนครับ เช็ครูปร่างอยู่เสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับหลังจากคุณออกกำลังกายหรือควบคุมอาหารไปแล้วทุกๆวันเนี่ยคุณควรจะส่องกระจกดูร่างกายตัวเองว่ามันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างนะครับไขมันมันออกไปอย่างที่คุณต้องการไหม six pack มันเริ่มชัดขึ้นหรือเปล่ากล้ามเนื้อแขนนะครับกล้ามเนื้อแขนไหล่หน้าอกเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าเราจะได้ปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายนะครับก็คือว่าโอเคเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นหน้าอกน้อยไปเราเล่นไหล่น้อยไปนะครับแปลว่าเราต้องเน้นท่าที่ออกกำลังกายบริเวณช่วงนั้นนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นชัดขึ้นและสวยขึ้นนะครับหรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนการกินคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงแรกเนี่ยพอเราจำกัดแคลอรี่มากๆใช่ไหมครับ สัปดาห์แรกเนี่ยโอเคน้ำหนักคุณซูบลงมาละ แต่พออีกสัปดาห์นึงเนี่ยคุณเน้นเวท คุณอาจจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปอาจจะเพิ่มแคลอรี่ขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับเพื่อกินไก่กินปลาหรือกินถั่วให้เพิ่มหรือกินนมถั่วเหลืองนะครับให้คุณเพิ่มกล้ามเนื้อ เข้าไปก็ต้อง ดูเช็คตัวเองร่างกายแต่ละคนแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นควรเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับจะได้ปรับเปลี่ยนแผนการออกกำลังกายและการกินให้ถูกต้องตามต้องการนะครับ ข้อ 8 หาแรงบันดาลใจ สุดท้ายนะครับคุณควรจะมีไอดอลในการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นภาพดาราหรือเป็นคลิปการออกกำลังกายใน YouTube หรือแรงบันดาลใจต่างๆหาจากได้จากหนังสือหรือว่าคลิปที่คุณกำลังดูอยู่นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันทำให้คุณเป็นไปตามเป้าหมายนะครับคุณอาจจะมีเป้าหมายที่คุณรู้สึกเอ้ยฉันอยากหุ่นแบบดาราคนนี้ฉันอยากมีหน้าท้องสวยแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะมีแผนการ จะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณจะมีเป้าหมายที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ได้แค่15วันเองนะครับถ้าคุณมีแรงบันดาลใจหรือมีกำลังใจที่ดีเนี่ยมันก็เป็นอีกเหตุผลดีๆนะครับที่จะทำให้คุณ มีรูปร่างที่ดี เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ครับ โอเคครับหลังจาก15วันนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำตามที่ผมบอกนะครับคุณจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างที่ ไนท์ทำให้คุณดูนะครับและหลังจากนี้เนี่ยไม่ใช่ให้คุณปล่อยปละละเลยรูปร่างตัวเองนะครับคุณก็ อาจจะจาก6วันต่อสัปดาห์ออกกำลังกายเป็น 4-5 วันต่อสัปดาห์คือลดลงก็ได้นะครับก็คือผ่อนปลนไปแต่ว่าอย่างดเลยนะครับเพราะว่าไหนๆเราก็ลงทุนมา15วันละเราควรจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นดีขึ้นไปอีกนะครับและนอกจากนี้เนี่ย ถ้าคุณ ตลอด1สัปดาห์ที่คุณออกกำลังกายและคุณควบคุมอาหารนะครับจะมีสักวันหนึ่งที่คุณอาจจะอยากกินเค้กหรือกินของอร่อยๆที่คุณอยากกินก็สามารถกินได้นะครับถือว่าเป็นรางวัลให้กับตัวของคุณนั่นเองแล้วก็มันยังอยู่ในส่วนของที่ร่างกายรับได้เป็นโอเคมันวันนี้ฉันจะกินแบบชาบูนิดนึงฉันจะกินเค้กนะครับก็ยังเป็นส่วนที่แคลอรี่ที่ร่างกายรับได้เพราะมันแค่1มื้อใน1สัปดาห์อะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นรางวัลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนั่นเองนะครับแต่ก็อย่าเผลอปากไปกินมื้อใหญ่มากหรือว่าเค้กก้อนใหญ่มากแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับผมคิดว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะครับในการที่จะกู้หุ่นพังๆภายใน15วันนะครับในเอาประสบการณ์ง่ายๆของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆก็แชร์หรือบอกต่อกันนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe อย่าลืมติดตามกันทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ Instagram นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ Subscribe ด้วยอย่าลืมนะครับถ้ามีอะไรเทคนิคอะไรดีๆจะมาบอกกันอีกเรื่อยๆนะครับและในหวังว่าตัวของนายเองเนี่ยหลังจาก15วันนี้แล้วเนี่ยก็จะมีหุ่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วยังไงเราจะมาอัปเดตทุกคนให้ฟังกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามNightPhoominครับสวัสดีครับ